สวัสดีค่ะ สบายดี สบายดี
คน
สามสี่คนว่าซั่น สบายดีพี่น้อง เสียผู้บ่าว
สิครับ
ฮาเบอร์แบบ
สบายดีสุขุสุคนจุหมองสุบอนพ่อกับช่องครูอัมพี่น้อง
มาพี่น้องครั้งแรกพี่น้องบ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ยตัดสิบวช
แน่ เป็นแนวใดระวังได้ระวังได้ทางหลังนะ
น้ำบ่อน้ำคำ
แม่น
แต่เกิดมายังบ่เคยเห็นเถื่อพี่น้องเอ้ย
เห็นครั้งแรกบ่นี่
น้าปิดคลิปแล้ว ถ่ายอยู่ใช้ถ่ายท่านนะโป๊กคลิปอยู่นี้มา
แม่นงาม วิวสวย
มามืดทุกคน
แม่น วิวสวยมาก เขาเจ้าบ่ได้ฮู้ได้ว่ามันงามส่ำนี้นะ เพราะว่าอยู่ข้างนั้นมันบ่งามแบบนี้ได พี่น้องเอ๋ย ป้าป้าลุงลุงเฮาเจเจบรรดาสาวๆมื้อนี้นะลุงเฮาพา เปิดหูเปิดตา มุ้ย <laughs> มื้อนี้นะพาสาวๆเปิดหูเปิดตาป้าป้าลุงลุงเฮาขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมมาชมถึงถิ่นวิละเลย พี่น้องเอ๋ย คนใดที่เบิ่งชมก็อย่าลืมพี่น้องเป็นกำลังใจให้ครูอัมแด่ มาอยู่ภูดอย มื้ออื่นนี่สิพาลุงไปมอบเครื่อง เนาะลุงน่ะฝากเงินมาแล้วก็ ให้สั่งเครื่องไปมอบให้นักเรียน แต่ว่าเราสั่งแล้วมื้ออื่นให้ลุงไปมอบ เป็นคนมอบ นอกจากมอบแล้วก็สิพาไปเที่ยวไปชม หลายๆบ่อนหลายๆที่ถ้าลุ้นถ้าชมกันมื้ออื่นพู้นแหละ อันนี้นะเรามาเปิดหูเปิดตาก่อน <laughs>
โอ้นั่งไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
เดี๋ยวเราสิส่งให้รัวๆเลย จับได้ทุกมุม
ใจพี่น้องไอ้ผู้เฒ่าดีใจ
งามมาก หญิงงามมาก
สาวเอื้อย อันนี้นะแบบจิ๊บจ้อยได้นี่นะมื้อแลงสิ เปิดหูเปิดตาให้อย่างใหญ่เลย
นี่มาซะเอื้อย คุณน้องว่า
บอลลมมันหาดนี่ได้เรียบร้อยบัดนี้ค่ะสบาย
มื้อแลงสิอาจัดให้อย่างใหญ่เลยมื้อแลงนี่แม่น อันนี้นะแบบซิวๆเล็กน้อย
ซิว
แม่น
จิ้มจิ้มนะแบบว่าเอาน้ำจิ้มไปก่อน
แม่นน้ำจิ้มก่อน
แบบเป็นตอน
เป็นตอนที่สามได้
ได้
เอาก็ลงมาได้เลิศค่ะ
ได้ได้พี่ขึ้นมาพี่ก็ได้รถนะได้เห็นบอลบอลก็จะจอดรถ
กลับเนี่ยได้
เออก็อวยนี้
เมื่อไหร่ลงไปน้ำทราย
<laughs>
มาอีหลีตัวนี้
แม่นขึ้นมาอีหลีแล้วถามว่าอั่นรถไปได้บ่ได้ว่ะ
มาก็ถ่ายเอง
เกียมพี่น้อง
มาต่อไป3-4 คนก็ถ่ายเองก่อน เดี๋ยวรถสี่มือก่อนคอยถ่ายรูปเพราะว่าคอยเป็นคนที่แบบ
พอถ่ายแล้วมันต้อง
มือกล้องมือโปรอยู่แล้ว
มุมใดว่าซั่น
ไหมฉันบอกแล้วฉันมือโปร
มีฉันไปไหน
มื้อนี้นะ
โปรชิโน่อะ
ผู้บ่าวตำรวจเพิ่นพาทัวร์
ตำรวจพาเพื่อ
แก้เสื้อเอากัน
พอตำรวจพาทัวร์ เอออวยอยู่หันได้บ่ได้ขึ้นฮอดพี่ใด
นี่ค่ะมุมงานแล้วก็แจ้งค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
แม่นมุมนี่งามสวย
นี่ค่ะเออ
จะน้อยสิพาย่างไปเลาะทางนั้น น้ำนี่แบบคือน้ำทะเลเลย
ร้อนมาก ไปยิงไปยิง
จอย
<laughs> สวยมาก
โอเค
สวยมาก โอ้ยสาวจอย โอ้ย
ต้องรอมันอันนั้นก่อน เรียบร้อย งาม
แม่นงามสวย
โอ้ยมันคืออยากเบอร์นะ
เบิ่งหาเนี่ย
อยากเบอร์
<laughs> อยากเบอร์ว่าซั่น
ทำไมฉันสวยกว่าเพื่อนเลยอ่ะ
<laughs>
ไหนอ่ะ
สวยมาก
กล้อง ของเธอน่ะ
ต้องสดไหน
ป้า
ป้าเฮาสวย
กล้องอัน ถ่ายอยู่ในอันเข้าไปหาเขียดนะเด็ก
ป้าถ่ายรูปเลยป้า
วันนี้ป้าเฮาสวยสวย
กล้องละง่า
ก็กล้องอันนี้เลย
อืม
จอยนี่มันถือสี
กล้องนี้รถงามนะ ฮะ
กล้องอาเบิ่งดู
ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ไปยืนแล้วดูตาเอื้อยยังเอายิงจอยถ่าย
เอ้า <laughs> อันนั้นเป็นหมู่บ้านบ่อนเฮาอยู่
แอบลูกอีก
อันบ่อนควันๆหันเป็นบ่อนเขาเจ้าต้มคำ
ใช้รถบอก
อากาศเย็นเนาะขึ้นมาพี่ล่ะ อากาศเย็นเย็นจัด
โอ้ยออกก็เลิศค่ะรอดมากค่ะ
เดี๋ยว อากับเป็นลานได้เป็นอะไรไป
มากับร้านอา ซูมซูมเข้าหน่อย ไม่ต้องซูมหรอก
<laughs>
ว่า
โอ้ยสวยเด้ เดี๋ยวเราสิส่งให้
แลส แลสหนึ่งสองขาเอาไป
เอื้อย
อืม
เออเห็นไอ้นี่เอาชิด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 เออ
อืม ชิด ชิดซ้ายหรือชิดขวา
โอเคอ้ายหน้าเปเวอร์
<laughs> สังเกตผู้ชายเฮา <laughs>
ไปไปไปไม่เมิดอ่ะก่อนที่ตายแห่ไม่เมิดไม่เมิด
ขึ้นมาแล้ว
หัว
จ้า
เขาก็
ตอนนี้กำลังกลับ
แล้วก็ส่งเข้าอ่ะเครื่องไฟเลยเครื่องไฟเรือน
<laughs>
เดี๋ยว
เป็นอะไรยิงจอย
กำลัง กำลังกลับ
เด้อ
แน่น
แม่
แม่นแล้ว แบบทางหลังทางหน้าได้ทุกอย่าง มุมหลังมุมหน้าได้เบิด
น้ำบริสุทธิ์ก็ต้องสีทองที่หญิง ทองออกแบบใสๆ
ที่ว่ามันเบิดแต่มันบ่เบิดดอก
บ่เบิด
บ่เบิด
อยู่เต็มหน่วยผู้
แม่น
ขับสิพูดลงทีเดียวก็ย่านมันเปียกน้ำทั่ว
อันนี้นะเขาเจ้าเอาอันบอนอื่นได้มาถอกเนี่ยแบบเขาจะขวดลงแล้วเขาเจ้ามาถอก
แบบว่าเจือนไปเลยกันเลยเนาะ
แม่น แล้วก็เขาเจ้าเฮ็ดกันเจือนให้ดิ
ไปไปทุกคนขึ้นรถ
รู้สึกว่าหนาวๆอยู่เนี่ย
หนาวบ่
รู้สึก
เอ้ยเฮามาแต่เลาะแต่เที่ยวแต่ส้มแล้วเฮาก็มา เลาะซื้อเครื่อง
อะไร
<laughs> สาวจอย <laughs> สวยมาก
ยัง
พาเพิ่นเลาะห้าน
ต่อห้านจ้า
มีทุกรูปแบบ เลือกได้เลย
ใช่ไหม ขาย15ขายสองตัวหนึ่ง25
จุดนอน
ตัวละสองตัว
เออ จุดนอน
ยิงยิง คืนนี้สุนอน
เออ
ขออย่างกูใส่ตกใจ
<laughs>
ถอดออกโลด ถอดออกเลือกเอาขันเอาเขาคืน
อืมสวยสาวจอย
เรื่องนี้จะไป
ข้างๆเจ้าน่ะสวย
แกมันงามเนาะ ไม่เป็นไร
พาเลือกสุด
25
มันเป็นกางเกงนี้ อย่างอื่นเลย
ตัวเท่าไหร่
กางเกง สบายดีพี่น้อง เอาเงินเริ่มไหม
โด ย
ได้ละไป
แล้วแล้วบ่น่ะ
หาซื้อเครื่องส่วนตัวพี่น้องเอ้ย
ของ
จ้า
กางเกงยีน
ตำส้ม
แม่น
ส่งเด็กเนาะ
เกงยีนผู้ชายบ่
ส่งเด็กน้อย ส่งผู้ใหญ่ก็มีได้สาวเอื้อย
ได้เสื้อไป
แม่นข้างนั้นก็ได้จ้า
สุด แรง
ต่อตัวนั้น
โอ้ได้เลย
<laughs>
หวังว่า
สแกนก็ได้ได้นี่
สแกนจ่ายก็ได้
บ่ได้ถือเงินมา สแกนเอาโลด
เลือกเอาเลยเอาสแกนให้โลด <laughs> บ่ยาก่
แม น
ไม่ยากเลยนะ
กางเกงอันค่าเด็บผู้ชายบ่เลยนะ
ผู้หญิง
อ๋อ ของผู้ชายมีบ่
ของผู้ชายเบื้องนะ
คือฝั่งเพิ่นเด้
มันยังบ่อยากขบเบอร์ซ้ำ
เอาเด็กน้อย
ค่าเด็บ
ตาเด็ก
หญิงเขามาเอาเสื้อผ้าเขามากดโทรศัพท์
ต้องเด็ดจะนั่งหนึ่งเบิด
เอาตัวเท่าไหร่นี่คือไปใส่นอนดูนี่
แม่น
เดบอลตา
เฮ้ย
20,000
คือไปใส่นอนดูนี่
เอา
ก็โอเคเด้
บ็อกเซอร์นะ
ก็บ่แพงเนาะ
ตัวเท่าไหร่
กับสีดำคือของผู้หญิง
ลาว
ซาว
20,000
นอนสบาย
นี่ไง อ่ะใส่เลือกเลย
สาวเอ้ยข้อยว่าบ่เหมาะสำหรับเจ้านะต้องพู้ อยู่ที่ฝา
มันมีตัวน้อยตัวใหญ่อยู่ด้วยนะหันเลือกเอาโลด
ทำไมพูดกับพี่อย่างนี้
แม่นบ่
ใครจะจ่อยวะใครจ่อย
สิพาลุยจังหน่อย
แม่
น้องจะดูช่วยพี่นะว่าสีลายนี้
ของผู้ชายบ่มีแบบนี้นะ
เดี๋ยวลายนี่งาม
มีลายน้ำ
สั่ง ยังมองเห็นนะมา
ก็สวยนะ
แม่อะไรนี่
แบบ แม่นค่ะยืด
ว่ามันคือกัน
เยอะกว่านี้วะ
ตัวนี้เลยทรงตัวนี้เลยงาม
บ่ได้คืออันนี้มันลายดอกไม้อันนี้มันลายอื่นเนาะ
ตัวนี้
แม่น
ทรงน้อยทรงดอกได้ตัว
เป็นลายอยู่
อันนี้แล้วมันจะคือกันอันนี้
งามนำเจ้านะสาวเอื้อย
ว่าสิ้นกัน
ลำลามเล็กน้อย
ตาเส้นงาน
แม่น
ฮัลโหล
คนมันไม่รู้คือ
แม่
<laughs>
เอาตัวนี้
มัน
ฮัลโหล
ไปใส่นอน
รุ่นกันสีได้ดีเด้ อ๋อ
เจ้าตัวนี้
เรามาเป็นไผเนาะ
เดี๋ยวนั้นอีก
ฉันจะเอาตัวนี้
เอาบ่ได้เอาบ่นี่
ประมาณนี้เนาะ
บอกมาเลย
เออ
ถ้าจะเอาตัวนี้มันมาตัว
เพราะว่าเครื่องเขาป้าไว้อยู่บ้านบัวคำ
ก็เลือกเอาใหม่ก่อน
อืม
ยังคิดก่อนบัดออกไปพุ่นก่อน
เลือกเอาใหม่นี่ตัวนี้
อืม
ออกไปแคมทางก่อน
อืม
เดี๋ยวเธอมาค้นสูงดีกว่า
จังเบิ่ง
เธอสูง เธอสูงเธอใหญ่เธอยาว
แม่นแล้วจ้า
เดี๋ยวตัวนี้
ว่าเป็นจิปกา
เสื้อ แถวหน้าเด้ไม่ชอบเนาะ
เอาเบิ่งแล้วส่งนะ
ข้างพี่ก็
บ่เกซะของเกบ่ได้
สวยนะ เสื้อผ้า
เอาคือแกบ่ได้มันก็มีบ่แก เอา
พ่อไปอ่อน
เออ
ทำไมก็
สีดำมีบ่
นี่สีดำนี่
สาวเอื้อยตัวหนาเลยเลี้ยวขวาซิดขวา โอเคเลือกได้จ้า <laughs>
34 36 32ก็ใหญ่ได้
แบบนี้
แม่นสวยมาก
ลองเลยปะ
<laughs> ลองได้จ้ะ
ลองได้ปะ
แม
ลอง่ได้หามถอดเป็นปะ
น <laughs>
ว่าที่หนุ่มไปอยู่กับผู้ชาย
โอ้ยสาวเอื้อย ในมือเจ้าน่ะ สีแบบโอ้ยนิ่มๆเลยนะ
ตัวเท่าไหร่ในสุดเลยนะ เท่าไรก่อน
นี่มียี่ห้อ
สีดำนะ นี่มันมีรุ่นตัวนี้ไหน
บ่
ของมันซาร่านี่ไหน
เจ้าจ้อยมาพี่
โอ้สวยเด้
เออ จ่อยเอาไม่คืนนี่ฮะ
แบบนี้ก็ได้ซะจ้อย
เอาใส่คืนนี่ออกเดท
แม่น
เปื้อนนี่ 65
65อุ้ย เอาเลยซะจ้อย
ไว้เห็นสภาพ
ตัวนี้นะ เฮ้ยร้อยกับตัวนี้นะ ที่มีนั้นตัวนี้ คนละตัว
เรื่อยที่สุด
เดี๋ยวสุดน้อย
อ่านเส้นน้อย
พี่น้อง อำลาพระจากละ ยังสิพาไปเลาะ พาเลาะซื้อเป็นทุกแควเนาะ
ใช่
แม่นเครื่องใส่
เฉพาะคืนเดียว
แม่นแล้วจ้า
เอามากระทั่งนั้นนะบริถือยังมา
แม่นแล้ว อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ครูอัมพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าจ้า สบายดี